สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันสำหรับเช็ค hardware ในมือถือระบบ Android ว่าส่วนต่างๆของ hardware ภายในเครื่องที่เราใช้ทำงานปกติหรือไม่ จากการที่ผมได้ทดลองดาวน์โหลดมาใช้งาน ถือว่าแอปนี้ใช้งานได้ง่าย และช่วยตรวจเช็ค ตรวจสอบการทำงานของ hardware ภายในเครื่องที่เราใช้งานได้ดี แอปนี้มีชื่อว่า Phone Doctor Plus เป็นแอปที่ใช้งานฟรี สามารถดาวน์โหลดติดตั้งได้จาก Google Play Store วิธีการใช้งานแอป เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วให้เราทำการเปิดแอป การใช้งานครั้งแรกให้เพื่อนๆขีดถูกในช่องสี่เหลี่ยม เพื่อยอมรับเงื่อนไขการใช้งาน แล้วกด Agree เมื่อเข้ามาในหน้าแรกของแอป เราจะใช้งานตรงแท็บ General นะครับ วิธีการให้แอปตรวจเช็คการทำงานของ hardware ภายในเครื่อง ให้เรากดไปที่ไอคอนสามเหลี่ยม โดยจะมีอยู่ 2 ตัวเลือกให้เราเลือกคำสั่ง list คือให้เราเลือกว่าต้องการให้แอปตรวจเช็คส่วนไหน เช่น อยากจะเช็คกล้องหลัง ก็เลือกไปที่คำว่า back camera อยากจะเช็คกล้องหน้าก็ให้เช็คคำว่า front camera แล้วกดปุ่มรูปสามเหลี่ยม แล้วทำตามขั้นตอนจนเสร็จ แต่ถ้าเพื่อนๆมีเวลาว่าง ไม่อยากจะเลือกเช็คทีละรายการ ให้กดเลือกคำสั่ง One Touch Test แล้วกดปุ่มไอคอนสามเหลี่ยม เพื่อให้แอปตรวจเช็คแบบทั้งหมด จากนั้นแอปก็จะทำการตรวจเช็ค ทดสอบการใช้งานไปทีละหัวข้อ จนครบทุกหัวข้อของ hardware ในมือถือของเราทั้งหมด การตรวจเช็คในบางหัวข้อเราจำเป็นที่จะต้องช่วยแอปทำการทดสอบการทำงานของ hardware ด้วย ตัวอย่างเช่นยกหูโทรศัพท์แนบหู กดปุ่มเพิ่มหรือลดเสียง กดถ่ายรูปประมาณนี้เป็นต้น เมื่อแอปทำการตรวจเช็คตรวจสอบของ hardware ทั้งหมดภายในเครื่องของเราแล้ว อาจจะขึ้นหน้าตรวจสอบแล้ว พร้อมรายงานการทำงานของ hardware ว่ามีความผิดปกติส่วนไหนบ้าง ตัว hardware ที่ทำการทดสอบไม่ผ่าน ที่มีสัญลักษณ์เครื่องหมายกากบาทแสดงอยู่ แนะนำให้เพื่อนๆทำการตรวจสอบใหม่ และถ้าขึ้นสัญลักษณ์เครื่องหมายกากบาทอีก ควรให้ช่างผู้เชี่ยวชาญตรวจเช็คเครื่องใหม่อีกครั้ง ตัวแอปแค่ทำหน้าที่ช่วยเราตรวจเช็คเบื้องต้นเท่านั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้มือถือ Android ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเก่าหรือเครื่องใหม่ แนะนำโหลดแอปนี้ไว้ติดเครื่อง เพื่อตรวจสอบการทำงานของ hardware เบื้องต้นได้ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ